มาดูการเปลี่ยนรหัส Google Classroom กันครับ เกิดจากบางทีก็ได้รหัสมาครั้งแรกก็ใช้ไม่ได้นะครับ มาดูการเปลี่ยนรหัสกัน ไปที่ห้องเรียนเลยนะ เลือกมาสักห้อง เสร็จแล้วครับ สมมุติว่า รหัสนี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่าบางที นักเรียนเข้าล็อกอินแล้วไม่ได้นะครับ ไปที่คำว่าตรงนี้ครับ ตรงเฟืองคลิกเข้าไป หลังจากนั้นครับนี่ครับ รหัสของชั้นเรียนคลิก นี่ครับ มีคำว่า reset ครับ ให้คำว่า reset นี่ครับ สังเกตว่า รหัสเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะให้นักเรียน หรือว่า ผู้เรียนเข้ามาใช้งานได้นะครับ ลองดูนะครับ